ทีนี้พาไปเลยที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะได้เปิดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์บนฐานทรัพยากรชุมชนและการส่งเสริมด้านการตลาดนะคะให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาค่ะ เทโรงแรม MBI Resort ด้านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานายอำพลพงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ได้เปิดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์บนฐานทรัพยากรชุมชนและการส่งเสริมด้านการตลาดให้กับผู้ประกอบการในเขตพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสงขลาภายใต้โครงการพัฒนาทักษะอาชีพหลักสูตร Reskill และก็ Upskill โดยมีผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลาวิทยากรเจ้าหน้าที่และก็ผู้ประกอบการในพื้นที่เข้าร่วมค่ะ
โดยอำเภอสะเดาค่ะก็ถือว่าเป็นแหล่งอุตสาหกรรมการค้าข้ามแดนที่สำคัญของจังหวัดสงขลาจึงมีการพัฒนาให้เกิดศูนย์บริการเบ็ดเสร็จด้านการลงทุนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยทักษะภาษาอังกฤษการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมทักษะอาชีพแรงงานช่างเชื่อมและก็การรองรับระบบโลจิสติกส์ซึ่งการจัดกิจกรรมให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ตำบลปะดังเบซาตำบลสำนักแตวตำบลสำนักค้ามแล้วก็ตำบลปริกนับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าจะช่วยยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งเสริมการตลาดสร้างความพร้อมการท่องเที่ยวชุมชนเดี๋ยว
ค่ะ
ด้วยแนวทางท่องเที่ยววิถีใหม่ให้เกิดการฟื้นฟูเขตเศรษฐกิจพิเศษนั่นเองค่ะ
โอกาสนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ยังได้เดินเยี่ยมชมบูธหน้าการจัดแสดงผลิตภัณฑ์และก็การให้บริการท่องเที่ยวชุมชนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงชันโรงกลุ่มผ้าบาติกเทศบาลตำบลปริกกลุ่มอาชีพสตรีสำนักแตววิสาหกิจชุมชนแค่คลีนบ้านไทยจังโลนสวนลุงใหญ่คนวังเปลวและก็วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงแมลงเศรษฐกิจค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการพูดคุยให้กำลังใจผู้ผลิตและก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะนี่น้องดาต้องบอกว่าอำเภอสะเดาเนี่ยยังเทโบค่ะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมจริงๆเลยนะโรงงานมากจริงๆค่ะแล้วก็การส่งออกกับมาเลเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นค่ะการที่ภาครัฐเนี่ยเขาได้รวมไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
จัดธุรกิจตรงนี้พัฒนาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับให้กลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่ด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ